สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับโจเหล่า师ในรายการ跟着汉语走ท่องตามภาษาจีนนะคะ วันนี้เรามาเกี่ยวกับเรื่อง พูดถึงเรื่อง民族纪念碑怎么走ไปประชาธิปไตยไปอย่างไรครับ เมื่อจบรายการนี้ ขอช่วยเตี่ยนจ้านนะคะ请帮老师点赞กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ问方向问方向ถามทิศทาง ตรงตรงทิศตะวันออก ทิศตะวันออกนานนานทิศใต้ ทิศใต้ซีซีทิศตะวันตก ทิศตะวันตก เป๋เป๋ทิศเหนือ ทิศเหนือ前面前面ข้างหน้า ข้างหน้า后面后面ข้างหลัง ข้างหลัง左边左边ด้านซ้าย ด้านซ้าย右边右边ด้านขวา ด้านขวา停停หยุด หยุด去去ไป ไป回去回去กลับไป กลับไป
掉头掉头ย้อนกลับ ย้อนกลับ
直走直走เดินตรงไป เดินตรงไป往前走往前走เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า往后走往后走เดินไปข้างหลัง เดินไปข้างหลัง拐拐เลี้ยว เลี้ยว向左拐向左拐เลี้ยวไปทางซ้าย เลี้ยวไปทางซ้าย向右拐向右拐เลี้ยวทางขวา เลี้ยวไปทางขวา红绿灯红绿灯ไฟแดงไฟเขียว ไฟแดงไฟเขียว
十字路口十字路口ปากทางสี่แยกปากทางสี่แยก过十字路口过十字路口ข้ามปากทางสี่แยกข้ามปากทางสี่แยก
人行道人行道ทางเท้าทางเท้า斑马线斑马线ทางม้าลายทางม้าลาย民族纪念碑怎么走ประชาธิปไตยไปอย่างไรครับ请问请问ขอถามขอถาม怎么走怎么走ไปอย่างไรครับไปอย่างไรครับ民族纪念碑民族纪念碑ประชาธิปไตยประชาธิปไตย过马路过马路ข้ามถนนข้ามถนน对面对面ตรงข้ามตรงข้าม曼谷市政府曼谷市政府ที่ว่าการกรุงเทพมหานครที่ว่าการกรุงเทพมหานคร然后然后จากนั้นจากนั้น一直一直ตรงตลอดตรงตลอด十字路口十字路口ปากทางสี่แยกปากทางสี่แยก你好请问民族纪念碑怎么走สวัสดีครับขอถามไปประชาธิปไตยไปอย่างไรครับ您过马路到对面的曼谷市政府左边คุณข้ามไปตรงข้ามฝั่งด้านซ้ายของที่ว่าการกรุงเทพมหานคร
然后一直往前走到十字路口จากนั้นเดินตรงไปข้างหน้าตลอดถึงปากทางสี่แยก
就到民族纪念碑ก็ถึงประชาธิปไตยค่ะ。
谢谢ขอบคุณครับ
不客气ไม่ต้องเกรงใจค่ะ句型你好，请问再加地点，然后加怎么走โครงสร้างประโยคสวัสดี ขอถาม ตามด้วยสถานที่ แล้วค่อยตามด้วยไปอย่างไรค่ะ句型地点加在你的，然后加方向โครงสร้างประโยค สถานที่ แล้วตามด้วย อยู่ที่คุณ แล้วตามด้วยทิศทาง复习ทบทวน民族纪念碑怎么走ประชาธิปไตยไปอย่างไรครับ你好，请问民族纪念碑怎么走สวัสดีครับ ขอถามไปประชาธิปไตยไปอย่างไรครับ您过马路到对面的曼谷市政府左边คุณข้ามไปตรงข้ามฝั่งด้านซ้ายของที่ว่าการกรุงเทพมหานคร
然后一直往前走到十字路口，就到民族纪念碑。จากนั้นเดินตรงไปข้างหน้าตลอดถึงปากทางสี่แยก ก็ถึงประชาธิปไตยค่ะ
谢谢ขอบคุณครับ不客气ไม่ต้องเกรงใจค่ะ今天跟着汉语走的节目到此为止，请帮周老师多多点赞รายการท่องตามภาษาจีนของโจ老师วันนี้ได้จบเพียงเท่านี้นะคะเราโจ老师ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ再见再见。